ฝนยังไม่หมดจากมรสุมที่เข้ามาในไทยทำให้ภาคกรุงเทพมหานครและตะวันออกได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยมีฝนฟ้าคะนองตกลงมาในแบบร้อยละ 70 ของพื้นที่ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักนัก ฝนยังไม่หมดกรมอุตุพยากรณ์อากาศวันนี้ 12 ตุลาคม 68 ตกลงมาในแบบมีฝนฟ้าคะนองตลอดทั้งวันแต่ฝนตกหนักสุดๆก็คือร้อยละ 70 ของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม แต่ที่น่าสนใจคือมีมรสุมอีก2ตัวที่พาดผ่านภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ตอนบนทำให้ฝนตกหนักบางพื้นที่ในเขตนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ก็ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะ และนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศที่ต้องระวังในช่วงนี้ กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสและสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตรัง และสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส และสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร แต่นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด กรมอุตุนิยมวิทยาพรอากาศแจ้งเตือนว่าชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย เพราะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และอาจเกิดอันตรายต่อชีวิตได้ และนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจที่สุดมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิต และสิ่งแวดล้อมต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และคลื่นสูงนัก แต่ที่น่าสนใจอีกคือมีความคิดเห็นว่าการเตือนภัย จากกรมอุตุนิยมวิทยาไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ เพราะมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วน และมีความคิดเห็นว่าการเตือนภัย ควรเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่า และต้องมีการปฏิบัติตามข้อมูลที่ได้รับมาให้เต็มที่ คุณคิดยังไงกับข้อมูลที่ได้รับมา คิดว่าการเตือนภัย จากกรมอุตุนิยมวิทยามีประสิทธิภาพหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยนะ